ไปติดตามข่าวกันต่อนะคะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย จัดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาโรงเรียนบ้านป่าเหล่าค่ะ เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำโดยนาวาอากาศเอกยุทธศาสตร์ธรรมเดชศักดิ์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน จำนวน 25 นาย ร่วมกับคณะครูและนักเรียนจำนวน 15 คน จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาที่โรงเรียนบ้านป่าเลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 โดยร่วมกันทำความสะอาดห้องสมุดโรงเรียน จัดเรียงหนังสือให้เป็นหมวดหมู่ ทำความสะอาดชั้นวาง เพื่อให้เกิดความสะอาด สวยงาม เป็นแหล่งรวมความรู้ และเพื่อเป็นการเตรียมการก่อนเปิดการเรียนการสอน ตามโครงการบ้าน วัด โรงเรียน หรือว่าบวรค่ะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กำลังพลได้ตระหนัก และให้ความสำคัญในการเสียสละ พัฒนาพื้นที่ส่วนรวม และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับส่วนราชการในพื้นที่ค่ะ